เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า วัดพระธรรมกาย เมื่อหลายปีก่อนได้ รวมเด็ก เรือนแสนนะ มานั่งสมาธิมาสวดมนต์ มาสอบปัญหาทางก้าวหน้า พูดถึงสอบปัญหาทางก้าวหน้านี่คือมงคลชีวิตเอง ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่คบคนพาล ให้คบแต่บัณฑิต มงคลชีวิต ถ้าเราขึ้นบ้านใหม่ ก็ดีทำบุญต่างๆก็ดี พระท่านก็จะไปสวดนะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นมหามงคลอย่างยิ่ง ที่พระท่านไปสวดในวาระที่ทำบุญบ้านก็ดีทำบุญ ต่างๆก็ดีเป็นงานมงคลนะ พระท่านก็จะใช้ มงคลสูตรนี่แหละ ไปสวดเนาะ ไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิต เป็นต้น ก็นำ คำแปลเนาะ มาเป็นหมวดเป็นข้อๆรวมแล้ว มาให้นักเรียนได้สอบกัน เป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตเนาะ ให้คิดดีพูดดีทำดีแล้วก็เป็นคนดีของพ่อของแม่ เป็นคนดีของสังคม มงคลสามสิบ มงคลชีวิต สามสิบหกประการนะ ลองไปเปิดดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็นำมาให้เด็กได้สอบแข่งขันกัน แล้วก็ได้มาเจริญสมาธิภาวนา ในโครงการเด็กดีวีสตาร์เนาะ ช่วงนี้หลายๆจังหวัดก็เริ่มจัดกัน เมื่อก่อนนั้นเคยนำมารวมกันเรือนแสนที่วัดพระธรรมกาย แล้วก็มีทุนการศึกษามี ผู้ใหญ่ใจดีนำอาหารนำของมาแจกเด็กๆสนุกสนานบันเทิงบุญกัน มาพูดถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน วัน ที่ยี่สิบหกนี้นะพฤศจิกา ก็มีหลายโรงเรียนด้วยกันที่นำเด็กนักเรียนเนี่ยมาร่วมกิจกรรม สวดมนต์นั่งสมาธิ มารู้จักความดีสากลเนาะ สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงต่อเวลา แล้วก็สมาธิ ห้าอย่างนี้เอง ที่จะทำให้เด็ก มีพื้นฐานของความดี เป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นคนดีของหมู่บ้านเป็นคนดีของสังคม แล้วก็เป็นคนดีของเพื่อน ร่วมงาน เพราะฉะนั้นความดีสากลนี้เองทำให้นิสัยดีคิดดีพูดดีและทำความดีเพราะฉะนั้นจังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงได้มีโครงการเด็กดีวีสตาร์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยนำเด็กนักเรียนหลายๆโรงเรียนด้วยกัน หลายร้อยคนมารวมกันจัดกิจกรรมความดี ก็ขอเชิญทุกท่านเนาะ มีกำลังทรัพย์กำลังใจก็ส่ง นะอาหาร ส่ง ขนมขบเคี้ยว ส่งของรางวัลต่างๆนะไปร่วมกิจกรรมเป็นกำลังใจให้เด็กทำความดีได้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม หรือผ่านทางพระอาจารย์นี้ก็ได้ พระอาจารย์ก็จะไปร่วมกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบหก นี้ นะทั้งวันเลย ก็ขอเชิญทุกท่านเนาะมาส่งเสริมเยาวชนให้เป็นคนเก่งและคนดีของพ่อของแม่ของสังคมของประเทศ วันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็ธรรมทายาทเนาะก็จะเริ่มเข้ามารายงานตัวอุปสมบทหมู่ สามพัน รูป ทุกศูนย์ทั่วประเทศ และวันที่ เจ็ด ธันวาคมก็โครงการตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปที่อนุสรณ์สาวรีย์ พระนเรศวร จังหวัดลำปางเนาะก็อย่าลืมนะไปตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปใน โครงการ สองล้านรูปทั่วไทยที่จังหวัดลำปางวันที่ เจ็ด ธันวาคม